สวัสดีค่ะ แต่ยายเอาหมากไปปลูกป่ะ สวัสดีค่ะ ชบ โอ้ลาร่าลงจริงลุงดำ อ่ามา อ่า โอ้ เออ เอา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 เคลียร์ลิงค่ะเคลียร์ลิงเคลียร์ลิงของแท้อะไรเด้อบัดนานี่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่เย้ยกันหาเปล่า <laughs> โอ้โห โอ้โหกระจายหมดค่ะ บ่มีอย่างทนได้ดอกบัดนาเนี่ย ตาตาสายดันเด้อค่ะทุกคนค่ะโอ้โอ้เอาเอาลากมาดันมา ฮะ เคลียร์เลย เคลียร์เลยเคลียร์เลย <laughs> แต่เย้ยมาโกงเปล่า <laughs> แต่เย้ยมาบ่มีแขวกิน นี่ โอ้โอ้ โอ้ ออกมาได้ไหมล่ะเว้ย ไม่ต้องรู้มานี่แล้ว ค่ะ โอ้โอ้ต่อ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  ไปเลยไปเลย ไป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  ฮะ แม่มีมีดไหมแม่ กัดใจมาแม่เนี่ย น้ำเด้อน้ำเด้อน้ำซิดหน่วยตาเด้อน้ำน้ำน้ำ เรียบร้อยอะไร อะไรถ่าย โอ้ ไหโบราณเน่ง ได้ไหโบราณเด้อพี่น้อง โอ้โอ้ อึ๊บโอ้โห เออหนูน้อยตราหอย <laughs> เออ เอาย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  ไปเฮ้ยป้า <laughs> ก็เม็ดกี้ก็มุดหลัง
มันไม่คมไม่เม็ด
<laughs>
น่าแต่เองน่าแต่เตียงอยู่ตรงที่กิโล
เตี้ยโยย
ตีเป็นลา
เออไปเลยไปเลย ดันไปเลย เออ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 กระจายเปรี้ยน โอ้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  นี่อย่าให้ตาต้าเคลียร์ลิงค่ะทุกคนค่ะพอตาต้าเคลียร์ลิงแล้วจากอีหยัง เอาออกเบิดเลยบัดหาเนี่ย มันป่านนั่นละว่า เนี่ยคุณยายเพิ่นสิเฮ็ดบ้านใหม่นะค่ะทุกคนค่ะเลยต้องเอาดินมาใส่ทางหลังเพิ่นสิต่อครัวต่อเฮียนใหม่ อ่า เนี่ย แจ้งจางปางแหละค่ะพี่น้องคะนี่ สะอาดสะอ้านปานนี่เรา นายดูเคลียร์ดูต่อเด้อเผื่อมีต่อมีอะไรนะ อะไรปะ อะไร ต่อ เดี๋ยวใจบานนะจ๊ะ โอ้ พริกไทยเด้อพริกไทยเอาไว้นะพริกไทยอ่ะ
ไอ้บ้านนู้น
อ๋อ
ทางบ้านนู้น นี่แหละตอนนี้ จี้ใครสมัยมันจีบไม่ได้
อืมเคยติดจีกบ้าน
ที่หนูว่าที่หนูตัดอ่ะ ที่หนูตัดไว้อ่ะ ก็เทไปเนี่ย
อืม ก็บ้านแต่ละเลียดมอดาวแน่เฮ้ย แล้วตู้โอยเตร คือจะยั่วโจลใดโจลเนี่ยก็ดะโมเปะเปะ
นี่ไงเปะเปะหมู อาจารย์มีทาให้เทสูงกว่านี้นิดนึง
สูงกว่าพื้นเดิมนี่เนาะ
นั่นแหละ
แล้วก็เสมอยาวไปแก
หนูหายาไป
ไปถึงต้นหมากแล้วนะ
จ้า
โอ้ เออเนาะ
ถ้าไอ้แก้วจะเอาเทเลย ก็สั่งงั้นแหละ
อืม
เรากินจะปุ๊บก็บี้แล้วก็จะต่อเสามาใหม่ให้
ขึ้นยกโครงใหม่
ยกโครงใหม่
ตาเอ้ยต่อตรงนี้อันหนึ่งเด้อนี่ มีต่อต่อตรงนี้หนึ่ง ต่อน้อยๆดอกไม่ใหญ่
ตรงนี้ชอบปลาจีนหนอต้องเทแค่นี้เลยนั่นชอบปลาปลา
ทำไม
ไม่มีหนู
เตะเองก็ประกอบกับเลยนี่ก็จำจีกด้วยกันนะ
เออนู่น
บักเกรดรุยก็ กว้าง
คือค่ะเดี๋ยวพอรื้อเสร็จปุ๊บ พอมีดินทรายก็ให้เขามาเทแล้วก็ดำเข้าอีกรอบนึง
มันก็ไม่ใช่ว่าจะทรายสวยหรอกแต่มันก็เป็นดินร่วนๆที่หนูเอาไปเทเออ
ดินร่วนอ่ะเออนั่นแหละเอาดินร่วนอ่ะ
โอเคนี่
ไม่ใช่ดินลูกรัง เอาดินร่วนนี่ ไม่ไม่ไม่เอาดินแบบเหนียวเหนียวเจนะ
อืมไอเนี้ยวเนี้ยวนี่เองโยเอามาจะได้กรม
พอจะเท นู่นอาจจะพอจะเทพื้นใหม่ คือถ้าได้แค่นั้นจะนำมารื้อ
โอ้
ได้จะได้ใคร
เออ
แต่คนบริการในช่วงสร้างเเนี่ยแล้ว อันเธอการแต่ยังว่ามันมาเธอมันแรงตัวเอง
เออดัดเอาเลย เออ เออเฮ้ อ๋อ
นี่นะบ้านมีแล้ว
ว้า เอา ไปเลย เออเอาออกไป เรียบร้อยค่ะ งานเคลียร์ลิเออต้นมาของข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เสร็จสับเรียบร้อยนะคะสำหรับงาน clearing ตาตาสายดันจัดตะพื้ตะพือเลยค่ะทุกคนค่ะขอบคุณที่เขามารับชมนะจ้าและจังพอๆกันไหมคิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนเด้อสายดันติดเปล่ามาแล้วจ้าสวัสดีครับผม